สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะท่านผู้ชม ผมก็จะมาสอนวิธีรักษาโรคด้วยตนเองครับ เป็นท่าบำบัดโอ้โห เยอะเนาะ หลายปีมาก เลย10 ปีแล้วนะครับ ที่ผมอยู่กับท่านผู้ชมมากับช่องจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้น เข่าเสื่อม นิ้วล็อกข้อมือล็อกเอ็น หัวไหล่ฉีก โอ้เยอะมากเลยนะครับ เข้าไปชมนะครับรองช้ำก็มีนะครับ แล้วก็ล่าสุดคลิปพิเศษนะครับพลิกชีวิตนะครับสำหรับคนที่เป็นไมเกรนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เป็นกรดไหลย้อน เป็นแผลในกระเพาะ มีลมพิษอยู่ในร่างกายมากทำให้เกิดโรคที่เราไม่รู้นะครับ ว่าเกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรนะครับ เข้าไปดูพลิกชีวิต 1 2 3 4 5 ได้นะครับ ก็จะพลิกชีวิตท่านผู้ชมได้นะครับ อ่ะวันนี้นะครับ ผมจะมาเรื่องเข่าบ้างนะหลายๆ คนขอเข่ามากันเยอะเหลือเกิน เข่าเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆของเรานะครับ และมันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ เมื่อมันใช้งานมากนะครับ หลายๆ คนมีความเข้าใจว่า เวลาเราปวดเข่า เวลาเราเข่าอักเสบเข่าเสื่อมเนี่ย เราจะต้องไปยุ่งกับมัน เราจะต้องรักษามัน เราจะต้องนิ่งๆ เราจะต้องดูแลมันให้ดีนะครับนี่ก็คือความคิดของคนปัจจุบันนะครับ หรือศาสตร์การรักษาของแพทย์ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยดันสวนกระแสนะครับ เพราะว่าวิธีที่รักษาท่านผู้ชมเนี่ยเป็นการบำบัด เพราะฉะนั้นมันจะนิ่งเฉยไม่ได้นะครับ ใครที่มีอาการเข่าอักเสบ เข่าบวม เข่าเสื่อม เข่าล็อก ปวดเข่านะครับท่านผู้ชมดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ มันจะช่วยท่านผู้ชมได้ และมันจะพลิกชีวิตท่านผู้ชมครับ จากที่นอนทรมานนะครับ ก็จะกลับมาหายนะครับ จากที่หงุดหงิดนะครับ ปฏิบัติหน้าที่การงานโดยปกติไม่ได้นะครับ ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะว่ามีอาการเข่าปวดเข่าเสื่อมเข่าอักเสบเข่าบวมนี่นะครับ มันจะช่วยท่านได้นะครับอ้าวมาถึงตรงนี้ก็ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อน <coughs> เข่าเนี่ยมันจะเสื่อมมันจะเสียมันจะบวมมันจะอะไรได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจากที่เรานั้นบดขยี้มากเกินไป หรือกระแทกมากเกินไปนะครับ บดขยี้หมายความว่าเข่ามี2ส่วนนะครับ นี่ประกบกันนี้นะครับ และในเข่ามันจะมีเยื่อบางๆหุ้มอยู่นะครับไอ้เยื่อตัวนี้แหละ เยื่อหุ้มเข่านะครับ มันมักจะฉีกขาดง่ายครับท่านผู้ชมด้วยการบดขยี้นะครับ อาจจะยืนนานๆยืนนานมากเลยวันยืนโอ้โห 5-6 ชั่วโมงบดขยี้นะครับ อาจจะ เล่นกีฬามากเกินกีฬาที่เกิดการบดขยี้กระแทกนะครับเช่น บาสเกตบอล วอลเลย์บอลตะกร้อฟุตบอลพวกนี้นะครับ นักกีฬาเหล่านี้นะครับพออายุประมาณสัก30 ปลายๆนะครับ40กลางๆ จะมีอาการแล้วครับปวดเข่าทุกคนนะครับไม่ยกเว้นไม่ได้ใครทั้งสิ้นถ้าเล่นกีฬานะครับประเภทกระแทกกระทันอย่างนี้นะครับ มันจะมีอาการเข่าอักเสบเข่าบวมนะ เอ็นเข่าอักเสบอะไรเงี้ยหลายคนก็ไปผ่านะครับในรักษากันตามไปนะครับ มันเกิดจากการบดขยี้นี่แหละครับโดยเฉพาะคนที่ขึ้นกระไดบ่อยๆอันนี้โอ้โหหนักเลยนะครับใครที่มีกระไดอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนะครับแล้วก็เดินขึ้นทุกวัน รับรองนะครับไม่เกิน10 ปีครับเข่าพังนะครับเพราะว่าเราต้องก้าวขึ้นกระไดใช่ไหมแต่ละก้าวก็จะทานน้ำหนักไว้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะ กระได ก้าวเห็นไหมตอนก้าวไม่เป็นไรแต่ตอนที่จะขึ้นไปเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดจะลงไปที่เข่าข้างนี้ครับปื๊ดแล้วก้าวต่อไปนะครับ ไอ้น้ำหนักทั้งหมด ที่ลงไปในเข่าที่ก้าวขึ้นกระไดนี่นะครับ ก็ขึ้นบ่อยๆนะไม่ว่าบ้านนั้นจะมีกระไดแค่5ขั้นนะฮะ มันก็ส่งผลครับให้เกิดการบดขยี้ที่หนักหน่วงนะครับทำให้ เข่าเรานั้นเสื่อมอย่างไวนะอักเสบปวดล็อกอย่างไวนะครับ ซึ่งก็นี่แหละคือสาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุต่อมาก็คือการกระแทกนั่นแหละครับนะนั่นแหละมันจะมีส่วน2สาเหตุนี้นะครับยืนนานด้วยยืนแบบนี้ ยืนขายของเนี้ยนานๆครับยืนแข็งทื่อเลยน้ำหนักลงเข่านะครับ น้ำหนักลงเข่าทั้งหมดยิ่งมีน้ำหนักเยอะยิ่งไปใหญ่เลยนะครับน้ำหนักลงเข่ามากๆเข้าก็ทำให้ มันอักเสบมันเสื่อมนะครับเยื่อหุ้มเข่าก็แตกสลายฉีกขาดได้ง่ายนะครับพอเยื่อหุ้มเข่าแตกฉีกขาดมันก็จะสร้างน้ำขึ้นมาครับเพราะว่าร่างกายเรามันพิเศษนะครับ มัน <coughs> จะสร้างน้ำขึ้นมาชนิดหนึ่งหุ้มเข่าไว้ เพื่อรักษาตัวของเขาเองนะครับ ไอ้น้ำตัวนี้มันก็ไม่สลายสิครับมันก็บวมนะฮะทำให้เข่าเรานั้นบวมนะครับพอเข่าบวมทำไง ก็ต้องไปหาหมอนะไปเจาะออกไงค่าเจาะประมาณ400ขึ้นไปถึง800นะครับ แล้วแต่สถานที่เสียเงินครับในการไปเจาะนะครับ เพราะว่าเข่ามันบวมนะครับหลายๆคนเข่าล็อกเลยครับล็อกติดกึ๊บอุ้ยเอาไม่เคยเป็นก็เป็นเข่างอแล้วเอาออกไม่ได้ครับมันงอเข้าอย่างเงี้ยปุ๊บเอาออกไม่ได้ครับ ต้องง้างออกโอ้โหง้างเสร็จค่อยเดินได้โอ้โหทรมานโคตรเลยนะครับ ไม่เคยเป็นก็เป็นนะฮะชาครับอุ้ยชาเข่าชาหน้าแข้งชาโอ้ปวดแสบ แล้วก็มีเสียงที่เข่าก็แก๊กก็แก๊กมีเสียงที่เข่าครับไอ้คนเป็นพวกนี้จะมีเสียงที่เข่านะครับก็แก๊กก็แก๊ก ปวดแสบปวดร้อนนะครับ ทรมานนะเดินขาโก่งเลยบางคนนะเสียบุคลิกไปเลยนะครับเข้าห้องน้ำนานๆเนี่ยยิ่งเป็นส้วมซึมนะโอ้โห บางทีก้มไม่ได้เลยแทบจะนั่งลงไปไม่ได้นั่งแล้วเด้งขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามันอักเสบมันบวมมันปวดนะครับต้องไปนั่งชักโครกอย่างเดียวนะครับ พอนั่งยองๆเอาฝืนนั่งนั่งได้เอานั่งไปก็ทำธุระไปถ่ายเสร็จปุ๊บออกไม่ได้ลุกไม่ได้ครับเข่าล็อกติดต้องค่อยๆอ้าออกบางคนเป็นสองข้างเลยซวยเลยผมนี่เป็นสองข้างเลยนะครับเพราะผมใช้เข่า หนึ่งผมใช้เข่าเยอะนะผมทำอาหารตามสั่งสมัยก่อนนะ10-20 ปีผมผัดข้าวอยู่ตอนนั้นนะช่วยป้าอยู่ เลิกเรียนก็มาก็ช่วยเลิกทำงานมาก็ช่วยนะครับ ยืนผัดข้าวโอ้โหแย่เลยแย่ไม่เท่าไหร่ผมดันไปอยู่ตึก4ชั้นนะย้ายเข้าอยู่ในตึก4ชั้นเนี่ยอยู่ประมาณ10 ปี เดินขึ้นกระได10 ปีท่านผู้ชมตึก4ชั้นผมนอนชั้น3นึกดูเหอะผมเดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ โคตรทรมานนะครับ คราวนี้ก็เข้าใจกันหมดแล้วนะเข้าใจทุกระบบแล้วนะว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ วิธีแก้ไขทำไงนะในเมื่อมันอักเสบมันล็อกมันเสื่อมมันปวดขนาดนี้เราจะแก้ไขมันยังไงมาดูวิธีรักษาครับ <coughs> ผมจะแยกทั้งหมดเนี่ยเป็น1 2 3ประมาณ3ท่านะ3หรือ4เนี่ยมาดูกันก่อนนะครับท่าที่1ครับท่านผู้ชมนะ ทำง่ายๆครับ แต่ใช้ระยะเวลาในการรักษาตนเองนะครับทำง่ายนะครับแต่ใช้ระยะเวลานะครับท่าที่1ให้ท่านผู้ชมนะครับ เตะเข่าไปข้างหน้าครับ นี่ครับ เตะออกไป เตะให้มันยืดนะครับ เตะแรงแค่ไหนเตะอย่าให้เจ็บ เตะอย่าให้เจ็บให้รู้สึกรักษาครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมสวนกระแสนะหมอห้ามทำนะแต่เราทำนะฮะดึงให้มันยืดนะครับดึงให้มันยืดดึงให้มันยืดถ้าเตะไม่ไหว ดัด ปลายเท้าเข้ามาให้ตึงให้ได้นะครับเอาวางไว้อย่างนี้แล้วดัดปลายเท้าเข้ามา ดัดปลายเท้าเข้ามาหาตัวให้ได้อืดอืดอืดให้มากที่สุดนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่สะดวกก็คือเตะให้ยืดออกนะครับให้กระดูกมันยืดออกจากกันนะครับเอาละท่าที่1ผ่านไปนะครับท่าที่2ครับให้ท่านผู้ชม จะ1หรือ2ทำสลับกันได้หมดนะฮะไม่ต้องเรียบเรียงอะไรก็ได้ครับทำอะไรก็ได้เอาท่าที่2ก็นี่ครับท่าสลายน้ำครับ สลายน้ำใต้เข่านะครับแล้วก็ตีอย่างนี้ตีรอบๆเลย ตีหรือทุบก็ได้นะรอบๆเข่าของเราที่เป็นนะครับตีหรือทุบก็ได้นะครับ จำนวนกี่ครั้งล่ะถ้าเตะเข่าอ่ะแล้วแต่นะครับอาจจะ1นาที2นาที3นาทีก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วแต่พอใจทำให้รู้สึกดีทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับไม่ใช่ทำให้เจ็บไม่ใช่เตะเอาเป็นเอาตายเอาให้เจ็บเอาให้ดัดให้มันดึงให้ขาดไม่ใช่นะครับทำเพื่อรักษาฟังให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ทุบไปทุบนานแค่ไหนแล้วแต่ความพอใจครับ 2-3 นาทีก็แล้วแต่ให้มันรู้สึกดีนะฮะให้รู้สึกผ่อนคลายให้รู้สึกดีไม่ใช่ทุบให้เจ็บ นะครับหลายคนเอาให้เป็นให้ตายเอาให้เจ็บให้แสบไม่ใช่นะเป็นการประชด ประชันชีวิตว่าทำไมกูต้องมาเป็นแบบนี้ว่าเอากูจะทุบไหมไม่ใช่นะครับเราทำให้รู้สึกรักษารู้สึกผ่อนคลายนะครับต้องมีสติอย่าไปใส่อารมณ์นะอย่าไปใส่อารมณ์ กับโชคชะตาที่เป็นนะครับอย่าไปใส่อารมณ์กับมันใช้สติสู้กับมันนะครับ2-3 นาทีก็ว่ากันไปครับทำไปเรื่อย ทำวันนี้พรุ่งนี้หายเลยไหม เดี๋ยวฟาดด้วยกระโถน <laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไงนะ สะสมกว่าจะเป็นได้นะเป็น10 ปี5 ปี7 ปีมาทำแป๊บเดียวหายแล้วก็ตีด้วยกระโถนนะครับไม่ใช่นะไม่ได้นะครับมันก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะมันก็จะค่อยๆรักษาตัวเองไปน้ำใต้เข่ามันก็ค่อยๆสลายหายไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับการบำบัดไม่มีทางครับวันเดียวหายต้องค่อยๆทำเพราะการบำบัดก็คือบำบัด นะครับบำบัดจะใช้ระยะเวลาไงนะ ใช้ระยะเวลานะครับ สองท่าไปแล้วเห็นไหมนี่สองท่านะท่าสุดท้ายนี่คือท่าที่สำคัญมากๆและสวนกระแสของวงการแพทย์โคตรๆ <laughs> นะครับเอาลุกขึ้นมาเฮ้ย แม่ไอ้มันมีอีกท่าหนึ่งว่ะแต่ว่าเอาไว้ทำสำเร็จก่อนแล้วกันเนาะท่าสุดท้ายนู่นนะอันนี้ยังไม่สุดท้ายนะอันนี้ท่าที่3ก่อน ท่าที่3ครับ แบบหนึ่ง ทำคนเดียวอย่างเงี้ยให้ท่านผู้ชมนะครับสมมติข้างนี้เป็นสมมติข้างนี้เป็นนะเอาให้ชัดๆเราก็เอาข้างนี้ ยึดกับพื้นไว้ หันปลายเท้าไป45องศานะครับ มองไม่เห็นอีกหันปลายเท้าไป45องศาหันชี้ออกไป นะครับชี้ออกไป จากนั้นหันยังไงวะมันจะเข้าใจไหมหันไปอย่างเงี้ยนะ45องศาอย่างนี้นะครับยึดกับพื้นไว้แน่นๆให้เต็มพื้นนะครับส่วนเท้านี้ ให้ยกขึ้นมานิดนึงนะให้มันเกิดการหมุนได้นะเอาละเท้านี้แค่พยุงนะ ส่วนข้างที่เป็นยึดกับพื้นไว้แน่นๆนะครับจากนั้น เอามือขึ้นมา นี่ครับเอามือจับประมาณหน้าท้องนี้นะ ไอ้นี่ก็คอยจะปิ้นเลื่อน แบบนี้นะ เอามือจับหน้าท้องหรือว่าเอามือประสานกันไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเอามือประสานกันไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ เอามือประสานอย่างนี้ก็ได้นะครับมือประสานกันไว้อย่างนี้นะครับเท้าข้างที่เป็นหลักนะยึดพื้นไว้แน่นๆนะครับ เท้านี้คอยพยุงนะให้มันเกิด การ หมุนได้ข้างนี้นะคอยพยุงนะจากนั้นบิด บิดครับ บิดครับ บิดเวลาบิดเนี่ยให้รู้สึกว่าเข่าบิด อย่าให้รู้สึกว่าเอวบิดคือเอวมันบิดอยู่แล้วแหละแต่เราจะเพ่งไปที่เข่าให้เข่ามันบิดให้มันบิดจนกว่าจะได้ยินเสียงดังกึบ วันแรกๆอาจจะไม่ได้ยินช่างมันทำไปเรื่อยครับวันไหนดังกึบเมื่อไหร่โอเคแล้วก็บิดไป เห็นไหมครับมีการโยกบิดไปบิดเข่านี่แหละครับนะบิดเข่า ปลายเท้าไม่ได้ชี้ไปอย่างนี้นะครับเฉียงเฉียงนิดเดียวนะยืนตรงๆเนี่ยยืนตรงๆก็เฉียงไปนิดเดียวพอนะครับนิดเดียวนะ ไม่ใช่บิดซะแบบโอ้โห มืออย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปลายเท้าก็ อย่าลืมนะครับปลายเท้าไม่ต้องบิดไปอย่างนี้นะครับให้มันเฉียงไปนิดเดียวพอนะนิดเดียว ให้มันเกิดการบิดและสวนได้นะครับแล้วก็ทำไปครับ อย่าลืมนะเท้าต้องแน่นนะครับอีกข้างหนึ่งก็พยุงไว้แล้วก็บิดอย่างนี้ เวลาบิดเพ่งไปที่เข่าให้รู้สึกว่าเข่าเป็นตัวบิดนะครับ บิดไป บิดไปเรื่อยๆนะครับกี่ครั้งก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันลั่นนะฮะถ้าเข่ามันลั่นกรุ๊บ รับรองหายมันจะโล่งครับมันจะไม่ได้หายทันทีนะมันค่อยๆดีขึ้นอาการชาจานเจ็บอาการเข่าล็อกมันจะค่อยๆหายครับเอาแล้วมันจะลั่นแล้วครับลั่นแล้วเห็นไหมเนี่ย ลั่นไปถึงข้อเท้าเลยนะครับยิ่งดีนะครับแล้วก็ทำนี้ไปเรื่อยนะครับ ข้างไหนเป็นเอาข้างนั้นสมมติเป็นข้างนี้กับข้างนี้ยืนข้างนี้ก็ยกขึ้นมาหน่อยงอหน่อยนึงนะฮะแล้วก็บิดนะครับ บิดเห็นปลายเท้าไม่เห็นนะอันนี้ นี่ครับเห็นไหมยึดไว้ข้างนี้เป็นไหมยึดกับพื้นไว้ข้างนี้ก็ยกขึ้นมาหน่อยนึงให้มันบิด เห็นไหมครับ ใช้เข่าเป็นตัวบิดนะครับ แน่นอนละเอวมันก็บิดตามอ่ะแต่เราเพ่งไปที่เข่าว่าเข่าเป็นตัวบิดนะครับแล้วก็ทำไปนะครับอุ้ยลั่นแล้วเห็นไหม กรุ๊บแม่ พอมันลั่นแล้วมันก็จะโล่งนะครับ นี่คือท่าที่ดีมากๆนะครับขอบคุณอาจารย์โสพลแซ่เจงนะครับที่เอาท่าพวกนี้นะมาสอนนะครับเพราะว่ากว่าจะคิดกว่าจะค้นได้ใช้ระยะเวลาหลายปีนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ว่าคิดวันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับ หลายปีนะครับหลายเดือนนะฮะกว่าจะคิดได้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะต้นเราต้องคิดได้ครับเหตุต้นผลกรรมมันเป็นยังไงนะครับ มีเหตุมีต้นมีผลมีกรรมแล้วเราก็มานั่งคำนวณนะครับแล้วก็ศึกษาไล่ใช้จิตไล่เอานะครับว่าเราควรจะทำอะไรกับมันนะครับปรากฏว่าอาจารย์ก็สามารถ คิดขึ้นมาได้นะครับโอ้โหดีมาก สามท่าท่านผู้ชมโคตรดีนะครับเอาละท่าต่อไปครับท่าสุดท้ายละ ท่าสุดท้ายนี่เอาไว้ทำในเดือนที่2ที่3ก็ได้นะเมื่อเรารู้สึกว่าเรา ทำพวกนี้สำเร็จแล้วนะครับจะทำไปเลยก็ได้แต่มันทรมานว่ะท่าสุดท้ายนะครับมันเป็นท่าเช็คนะครับว่าเราไปได้แค่ไหนเราจะเอาเข่าเนี่ยข้างที่เป็นนะเอาขึ้นมาอย่างนี้ เอาขึ้นมามากน้อยแค่ไหนจะรู้แล้วแหละว่าเราจะหายเมื่อไหร่นะครับถ้าคุณสามารถเอาเข้าไปใต้ก้นได้เหมือนนั่งคุกเข่าได้หายแล้วนะครับแต่ถ้าคุณยังได้แค่นี้ก็ยังไม่หายอุ้ยครั้งนี้อุ้ย โอ้ยยังเจ็บโอ้ยยังปวดยังไม่หายนะครับทำไปให้เรื่อยทำให้ครบทุกท่าแล้วมันนั่งเช็คแบบนี้ถ้าคุณสามารถเอามันมุดเข้ามาอย่างนี้ได้บับ อย่างนี้ หายแล้ว คุณหายแน่นอนนะครับไม่ปวดไม่อะไรนั่งคุกเข่าอย่างนี้สบายแล้ว ไม่เป็นไรแล้วล่ะครับคุณหายแล้วนะครับแต่มันไม่ได้หายขาดนะเมื่อคุณกลับไปทำอะไรที่มันส่งเสียงให้เป็นอีกนะครับเช่น ขึ้นกระไดอีกยืนนานอีกไปเล่นกีฬาอีกมันก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกนะครับก็ทำเดี๋ยวก็หายนะครับก็มานั่งเช็คถ้านั่งอย่างนี้ได้หายแน่นอนนะครับเอาละนี่ก็คือ การรักษา เข่าติดเข่าล็อกเข่าเสื่อมเข่าบวมอุ้ยสารพัดเข่านะครับผมเนี่ยเข่าติดทั้งสองข้างเลยนะครับเพราะว่านั่นแหละที่พูดนะครับ แม่แย่นะครับตอนนั้นโอ้โหสองข้างเดียวก็จิตแย่อยู่นะข้างเดียวนี่ก็คือทำให้เรานั้นเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็วิตกกังวลแล้วก็เป็นโรคหลายโรคเข้ามานอนไม่ค่อยหลับ นี่สำคัญเลยนอนไม่หลับมันปวดจะนอนไม่หลับเข้าใจไหมนอนปุ๊บปวดตื่นเลยโอ้โห โอ้ยปวดจนตื่นนะท่านผู้ชมนะใครไม่เป็นไม่รู้นะสุดยอดนะครับเอาละใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการตามที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับใครที่ศรัทธานะครับใครที่ชื่นชอบในรายการใครที่ชอบนะในวิธีการในตัวของผมนะครับ อยากจะตอบแทนผมเหลือเกินนะครับตอบแทนได้เลยครับทำที่บัญชีนี้นะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เห็นความสำคัญของช่องนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้ำใจนะผมมีน้ำใจท่านครับท่านผู้ชมมีน้ำใจให้ผมผมก็โอเคแล้วครับนะ เศรษฐีใจบุญเนี่ย <laughs> รอเศรษฐีใจบุญมาช่วย <laughs> ไม่เป็นไรนะสักวันไม่แน่นะผู้ชมเนาะอาจจะมีเศรษฐีสักคนหนึ่ง นะที่เขาเป็นแล้วเขารักษาไงก็ไม่หายมาหายเพราะถ้าเราเขาอาจจะแบบอุ๊ย คุณทำให้ผมมีชีวิตใหม่คุณพลิกชีวิตผม ผมใช้ชีวิตใหม่กับคุณโอ้โห ลาก่อนความจน <laughs> ลาก่อนความจน <laughs> อ่ะจนรวยไม่สำคัญหรอกนะครับสำคัญที่ว่าสุขภาพเรานั้นต้องดีแข็งแรงนะจิตใจดีสุขภาพดีจนรวยก็ไม่สำคัญแล้วนะครับเพราะชีวิตเรามีความสุขได้ปราศจากโรคนะครับอย่าลืมนะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ อ่านคอมเมนต์ เยอะๆเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตนเองนะครับเพราะคนเป็นโรคนี้มัน ร่างกายเจ็บปุ๊บจิตใจตามเลยจิตใจจะเจ็บตามแล้วก็ท้อแท้แล้วก็เบื่อหน่ายเซ็งหงุดหงิดโอ้ยทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับเนาะวันๆก็นั่งหงุดหงิดนอนก็ไม่เป็นนานอนนะนอนไม่หลับปวดจนตื่นเนี่ยนะครับมันโอ้ใช้ชีวิตลำบากนะครับ มาเจอกันก็ถือว่าวาสนาเราเนาะบุญเราสมพงษ์กันนะครับได้มาเจอกันก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมแชร์วิดีโอก็ไปไกลใช่ไหมมันก็ไปเจอกับคนป่วยคนป่วยก็มาเจอคลิปวิดีโอก็ถือว่าโชคดีไปด้วยกันนะครับ นะไม่ใช่ว่าได้ของดีเก็บไว้กับตัวเอาช่วยแชร์หน่อยฮะคนอื่นก็จะได้เห็นด้วยนะครับมันก็ช่วยๆกันไปนะครับคนไทยช่วยกันเราต้องช่วยๆกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนไทยแท้หรอกครับนะโคตรเหง้าสักราชผมก็นั่งเรือสำเภามานะครับอาจารย์ผมก็เหมือนกันนะครับนั่งเรือสำเภามาด้วยกัน <laughs> คนละลำครับยืนโบกมือกัน <laughs> ก็มาถึงประเทศไทยนะครับก็ขอบคุณนะผืนแผ่นดินไทยนะขอบคุณพระเจ้าแผ่นดินขอบคุณพระ ที่คุ้มครองประเทศไทยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสนะครับ กับคน ที่ต่างเชื้อชาตินะครับอย่างเช่นผมกับอาจารย์นะครับ กลายเป็นไทย 100% นะครับเพราะผมเกิดที่ประเทศไทยอาจารย์ก็เกิดที่ประเทศไทยเพียงแต่ว่า พ่อแม่อาจจะกงปู่ย่าเงี้ยอาจจะเดินทางมาจากเรือนะครับหนีภัยมาครับหนีร้อนเอาพึ่งเย็นนะครับก็ได้บารมี ขวานด้ามทองเนี่ยแหละครับนะบารมีพ่อหลวงของเราเนี่ยให้เรามีชีวิตนะให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัยผาสุกนะครับถึงวันนี้ครับโหขอบคุณมากเลยครับเป็น บุญคุณอันแสนล้นหลามนะครับ ที่ไม่สามารถจะตอบแทนได้หมดในชาติเดียวนะครับ อ่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมก็ สู้นะครับ อย่าไปท้อนะท้อไม่หายนะครับ ต้องสู้กับมันนะทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้ไม่หายพรุ่งนี้ก็หายพรุ่งนี้ไม่หายวันลืนก็ต้องหายนะฮะทำทำทำอย่าหยุดทำนะครับหลายๆท่านมักจะขี้เกียจ ไม่อยากทำกินยาแม่งดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ต้องสู้ครับ ถ้าเรามัวอยากจะไปพึ่งยานะโอ้โหเราจะเป็นโรคเพิ่มนะครับ มันหายปวดก็จริงมันหายชาก็จริงนะครับ แต่เราจะมีโรคเพิ่มนะเช่นโรค แผลในกระเพาะอ้าวมาแล้วกินยามากนะฮะเลือดไหลในลำไส้เนี่ยพ่อผมเพิ่งเป็นไปเข้าโรงพยาบาลช็อกไปเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโรคไตมาอีกโอ้เยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นพยายามอย่ากินยากินยาให้น้อยนะไม่มีใครอยากกินยานะภาพบำบัดดีที่สุดนะครับเอาละวันนี้ก็น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับทุกชมนะฮะอย่าลืมนะครับเข้าไปดูนะครับเข้าไปกดตามแล้วดูพลิกชีวิต1 2 3 4 5อันนี้ดีมากๆจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น ใบหน้าแจ่มใสมากขึ้นนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นหมดเลยเพราะเราเอาลมพิษออกจากร่างกายเราได้นะครับใครที่สะสมลมพิษนานๆจะก่อให้เกิดโรคภัยร้ายแรงมากมายที่ หมอก็อาจจะหาสาเหตุไม่เจอด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ จ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับ หิวข้าวจัง